ไอ้เหี้ยร้อนแล้วนะเว้ยโอเค เนี่ย720รับได้ หายใจหายคอหน่อยเมื่อกี้โอ้โหมึง วันนี้กูได้แต่อะไรที่มันแบบทุลักทุเลสุดๆเลยวะเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวินเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับเพราะช่องของผมมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมขอแนะนำเป็นนี่เลยออฟตัสแคปเลอร์จะใส่จริงๆหรือใส่แบบที่เผลอจัดแคปเลอร์ไป ไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังฟังพอดแคสต์ หรือจะเดินออกไปต่อยกับแตน บอกเลยไม่ต้องกลัวแซดดีไซน์สุดซ่าสุดเร้าใจวัสดุโคตรทนยิ่งกว่าถนนเมืองไทยอย่าลืมใส่ key code NAKLAS จัดไปเลยออฟตัสเคปเลอร์ Feel the Sun สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAKLAS ไลน์นี่ครับผมและวันนี้เราจะมาตบออเบียให้แข็งแกร่งบวกกล้าม biceps กล้าม triceps กล้ามหลังคอหรือแม้แต่กระทั่งง่ามตูดให้มันแข็งแรงเราจะมาตบ stat ให้มันออกมา OP เทพกันนะครับผมชิ้นที่ต้องตบนะครับอันนี้ไกด์มาจากให้เครดิตมิโนรุนะครับผมเดี๋ยวเรามาบิวตรงนี้นะครับคืออันนี้เราแก้ไม่ได้แล้วแต่ว่าคือข้างในมันสวยไงส่วนอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตบ Attack ออกเพราะว่า Attack ผม 7,849 เนี่ยมันเยอะเกินไปสิ่งที่จะเติมก็คือจะเติม rate ให้มันถึง 70 เพราะว่าผมไม่ต้องการ 80 90 เหมือนคนอื่นเพราะว่าผมใช้กระทาแสงเป็น main อยู่แล้วนะครับอันดับที่ 2 คือเราจะมาเร่ง cri dam นะครับ Attack เราล้นก็เราจะมาเพิ่มตัวคูณหน่อยนะครับเดี๋ยวเอาตรงนี้ออกเป็น cri dam ตรงนี้จะใช้มาเป็น rate และสุดท้ายตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัพขึ้นเป็น S3 สัก1ชิ้นนะครับก็เดี๋ยวมาดัน dam กันดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนจะไปนะครับผมได้เตรียมของมาปวกอันนี้แล้ว20 ก้อนนะครับเดี๋ยวผมขอย่อยแล้วก็ซัดแม่งซะหน่อยแล้วกันไอ้สัตว์ช้าๆเลยอันนี้ไม่ใช้ของคีป ย่อย ย่อยย่อยย่อยโอเค ตึมไอ้เหี้ยไม่มีเลยอ๋อเฮ้ยไม่ไหวละกูร้อนละ <laughs> ย่อยเลยละกัน เอาหมดเลยตอนนี้อะไรที่มันช่วยให้เก่งได้นะเอาไปด้วยละกันนี่มาอีกทีดูดิขอแค่9อันเนี่ยมึงให้มึงมากมายเกินไปละกูถามแค่นี้มากมายเกินไปไหม ให้พี่ได้ไหมน้อง14ก้อนโอเค ได้ตีบวกสักทีดูกว่าจะได้ตีบวกสักครั้งอ่ะย่อยหมดครั้งอ่ะโอ้ชีวิตของ NAKLAS มาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ได้คลิปหน้าคงต้องซื้อ 1,700 ต่อ 30 เมตรขอแค่1บวกนะไม่คิดไม่มากมายเกินไปหรอกมั้งว่า ซ่อมไป 60,000 กับอีก 50,000 นี่หมดไปล้านหนึ่งแล้วนะศิลาหมดไปล้านหนึ่งแล้วนะครับแค่ตีบวกอยู่ไม่กี่ครั้งเนี่ย กด ถามจริงจะเปิดคลิปด้วยแบบนี้ได้ปะ ไอ้เว้ย เป็ดแม่งเอ้ยเป็นลางแต่แรกเลยนะมึงนะกูเริ่มเดือดแล้ววะอันนี้ก่อนละกันเพิ่มอันนี้เหรอขัดเกลาออฟที่ต้องล็อกก็คือ2อันนี้นะครับผมใช้72เม็ดเรามี77เม็ดเฮ้ย มันใช้1อันเองเหรอมั่วปะนี่เฮ้ยใช่เหรอวะแป๊บนึงเขาไปถามไอ้บอย บอยมาแล้วเพื่อนปัญหา
อ่า
โอ้โหเฮียเอ้ยพูดใหม่มาเลย
มาแล้วอะ
ไม่แตก
สัก
บอย
เฮีย
เอาเลยเพื่อนเร็ว
รู้ว่าไฟรุ่นไฟเออมายังไงต่อ
กูงงแล้วอะ ทำไมมันใช้ถุงหนึ่งวะมันไม่ใช้2ถุงวะ
ก็ถูกแล้วไงก็ที่กูบอกมันใช้แค่ถุงเดียวอันบนสุดมันใช้ S ไปแล้วใช่ก็คือหนึ่งครั้งไปก่อน
อ๋อแล้วก็อีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
อ่ะมึงฟังนะพอมึงกดปุ๊บ
แล้วกูต้องล็อกไอ้นี่2ทีเลยเหรอ
ไอ้ข้างล่างมันจะเปลี่ยนเป็น A2 ใช่ต้องล็อกค้างไว้ต้องยอม
เสียดายอะดิมันใช้หินล็อกจริง77เลยนะ
เอาก็ต้องทำ
แม้มันจะไปลงอันอื่นเหรอ
ใช่ไม่งั้นมันก็จะไปใช้ถุงอันอื่นนะดิ
ประหยัดสุดแล้วเนาะเจริญเจริญเจริญขอให้เกมมันเจริญเจริญไปกูไปอ่านก่อนนะวะ
ได้แต่พอมึงกดปุ๊บ เดี๋ยวเพิ่งดิเพิ่งดิเนี่ยพอมึงกดพอมันขึ้น
ว่าไง
A2 ปุ๊บอะถ้าคีย์แดมขึ้นไป S3 อะคือล็อกคีย์แดมด้วยนะ
โอเคอันนี้นะแล้วก็ล็อกเป็น3 อันเนาะไปล็อกอันนี้เพิ่มอีก1อันนะ
อ่า ใช่ทีนี้ก็จะใช้แบบจุก
โอเคโอเค จุกจุก
จุกจุกใช้แบบจุกจุก
กูก็เตรียมมาแบบจุกจุกเหมือนกันว่ะเนี่ย 73,000
ๆอ่า เย้ ใช้ทุกวันเลยแล้วก็ไอ้นี่ฟุกพอสุดท้ายแล้วอ่ะคีย์แดมยังไม่ออกเลยอ่ะถ้ามึงอยากประหยัดมึงก็ไม่ต้องล็อกอะไรเลยพอได้ S สองอันแล้วนะ
ก็4อันหาเรื่อยๆเลยเนาะ
ก็ค่อยๆสุ่มหาเอาใช่
โอเคเพื่อน
เออ
เก็ตเดี๋ยวกูมาอีกแน่นอนมึงไม่ต้องห่วงมึงทำหูโล่งๆไว้
ตามนั้นโอเค ได้ได้
เอาหลังจากได้คำแนะนำจากอาจารย์บอยแล้วเราก็ไปกันต่อ S3 ขึ้น A2 77 เม็ดอันนี้คือแพงนะค่าล็อกโคตรแพงนะใครทำของไปผมอาจจะรู้ไปต่ออ่ะ เอ๊ะ อุ้ย เลทมาว่ะกูถามอาจารย์ก่อนเลยดีกว่า <laughs> มาแล้วว่ะเพื่อนมาแล้วว่ะ
เฮ้ย เออ
โอ้โห
มาอย่างเร็วเลย
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
โอ้โห หูกูจะพัง
<laughs> ทนหน่อยพี่ทนหน่อยพี่ใกล้เสร็จละยังไงอะเพื่อนดูดิขี้เลดอะ
พิเลต
แล้วชิ้นอื่นเราจะได้ไม่ต้องไปหวังแล้วไง74พอแล้วสำหรับกูอะ
เอส ดูคีย์แดมมันเท่าไหร่ ก็ได้
เดี๋ยวผมมาพี่อุ้ยอย่าตกใจนะพี่
ตามนั้น
ได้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 
ทำหูแข็งไว้พี่ทำหูแข็งไว้
โอเค
มาหลังจากเราเข้าเขาเรียกว่าศูนย์ผู้เฒ่าเต่าเสร็จแล้วเราก็ลุยกันต่อเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราเอาเลทนี่แหละผมว่าประมาณนี้74กำลังตึงกำลังเข้มกำลังเหนียวเลยเลทกำลังแบบเหนียวตัวเลยอะกำลังโอเคนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ลุยนะครับถามผมแล้วผมก็ไปต่อแน่นอนนะครับแต่ทีนี้ไอหินล็อกนี่มันโคตรแพงนะเว้ยผมจะบอกขัดเกลาทีเนี่ย3ก้อนใช้162อ่ะเนี่ยล็อกหินเนี่ย1,000ให้แค่ 2,000 อันนี้คือ 3,000 ค่าล็อกอ่ะ 3,000 บาท กูคิดถูกไหมเนี่ยที่ไปคุยกับไอ้บอยเชื่อมั่นในเพื่อนไปนี่คือวิธีที่ประหยัดที่สุดด้วยนะมันบอกตรงนี้มีอยู่5ก้อนแล้วแสดงว่าเราต้องใช้157ก้อนคลิปแนวใหม่ไม่ต้องเปิดกระชาคลิปทำตัวทุกทีก็เจ็บแบบนี้นะแต่ไม่เคยอัดกด157ก้อนคิดจะเติมอย่าลืม Pay to win ครับผมถ้าลง crit dam จบ ถ้าไม่ลง crit dam หาต่อมาพร้อม กดครับ crit dam ไปลูกจบ ต้านทานกลายเป็น S ละเป็นคุณสมบัติใหม่แน่นอนแต่ทีนี้นะครับเราจะล็อกแค่อันเดียวละก็คือล็อกอันบนอันเดียวมันจะเหลือ18ก้อนอันเนี้ยเป็นมิดโอเค เนี่ย720รับได้ หายใจหายคอหน่อยเมื่อกี้โอ้โหมึงกะเอากูจนนะอารมณ์แบบกะเอากูจนนะอ่ะมา crit damage attack HP def ได้หมดแต่ลงช่องนี้ต้อง crit dam เท่านั้นนะครับ 1,750 ก้อนนี่บอกเลยนะครับไม่มีการ add item ไม่อะไรไม่มีสปอนเซอร์เลยด้วยซ้ำนะครับจากตัวเกมเองผมเติมเองล้วนๆมีแค่ Pay to Win นะครับที่รักได้ห่วงใยผมแล้วก็ฝาก Alternate Full ไว้ด้วยกด ตึ้ม เหี้ยอะไรเนี่ยหลบหลีกแม่นเอฟเฟกต์แม่นยำ วันนี้กูได้แต่อะไรที่มันแบบทุลักทุเลสุดๆเลยวะ ไปอีก18ครับปะนี่แค่ชิ้นเดียวนะครับผมต้องทำถึง3ชิ้นนะทุกคนผมบอกเลยว่า กูบันเทิงแน่คลิปนี้โคตรหลายบาทอ่ะพร้อม ไปครับ อ้าว
ขอดู
แล้วก็ขอบคุณออฟปัสผู้สนับสนุนหลักใจดีของผมด้วยนะ เฟียวว่ะ2อันนี้ยังเน่าอยู่ล็อกเพิ่มอีก1อันขึ้นมาเป็น72คูณ4เท่าอ่ะคือลงกาลากอสครบอ่ะแม่งให้มาแค่เนี้ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูลงกาลากอสแม่งให้มาแค่เนี้ย15อันเนี้ยหินแม่งจบดันดูดิแม่งให้มาแค่600คือมันให้นิดหนึ่งมากเลยเว้ยผมจะบอกขอเป็นเลือดเดฟนะเลือดเดฟขัดครับ มีวันที่แย่ก็มีวันที่ดีว่ะทุกคน
ตึงโคตรเลยวะ
มาแล้วครับผมเป้
อ่ะไป
ไหนดูดิ อันนี้คือสวยแล้วนะถ้าถามกูอ่ะถ้ามึงได้เลือดเพิ่มมาก็คือโอเค
งั้นแอคแท็กนี้ไม่ต้องรีแล้วถูกต้องปะ
ไปดูอันอื่น ไหนดูดิดู attack นี้มีเท่าไหร่ตอนเนี้ย
นี่ไงเพื่อน
7,300ใช่ attack ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องรี
อันเนี้ยแล้วแต่จะจินตนาการเลยเพื่อน
crit dam crit rate แล้วก็ def ต้องมี3 ออฟนี้
โอเคได้เลยพวกเห็นไหมนี่คือการทำตัวละครมันจะต้องขัดไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยล็อก2อันขัดเกลาไม่รู้คลิกอะไรกี่บาทนะผมขี้เกียจคำนวณทุกคนดูเอามันไปแล้วกันเดี๋ยวผมสรรสร้างความสนุกให้เอง ตรงนี้ใช้ถุงไปเลย2ถุงตรงนี้จะขึ้น S S ทั้งคู่ไปครับ หุ้ย มาว่ะ26ยังไม่ต้องกลับบ้านแต่ก็ตึงๆอยู่รับเลย ปล่อย2อันนี้ออกไปล็อก2อันนี้ rate dam เราโอเคแล้วทีนี้หา def กับ HP ให้เจอนะครับผมเราจะเข้มปัดขัดเหนียวเลยนะ310แล้วตอนนี้คือเรายิงเนี่ยเน้นและแต่เราบางไปเพราะฉะนั้นแล้วยิงแรงแล้วต้องยืนให้ไหวด้วยนะอ่ะพร้อมแล้วก็ไปครับเอาต่อพร้อมนะครับไปครับ เดี๋ยว HP มา แล้วมันตึงจังอะ แล้วมันตึงจังอะครับ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดไม่อะไรกันเหรอ เข้มตอนนี้คือเข้มแบบเข้มขี้ ไปฟังเหล่าผู้เฒ่าในดิสหน่อยดีกว่าเจ๊ว่ายังไงวะ
เออ
บอย
เออดูอยู่ดูอยู่
ดูดิเพื่อนดูดิ
ดูตาดูอยู่
ดูเพื่อนปิด
ไอ้ที่ยังเล็บหายไปไหนวะน่ะ
พี่
ไหนดู
อย่าพริบตานะอย่าพริบตานะนี่ไง เป็นไงเพื่อน
โอเค
7K
โอเค
ตึงๆเนี่ยเห็นปะกูบอกแล้วมึงไม่ต้องเสียใจ
สับ
นี่ stat คือ stat ตัว top 30แล้วนะ
เฮียพี่แล้วเหรอ
เออนี่คือแบบว่ารุ่นใหญ่ละ แค่ dam น้อยเฉย
เอาแล้วเหล่าผู้เฒ่าชั้นสูงบอกว่าถ้าอยากจะสุดก็ต้องไปต่อดูสักนิดหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วซึ่งผมก็เห็นตรงกันว่าผมจะเอาสักนิดเดียวนิดเดียวถ้าไม่ได้ก็คือทิ้งเลยนั้นเราก็จะตีสร้อยกันซะหน่อยนะตรงนี้เนี่ยหวังเปอร์เซ็นต์ให้มันลง def กับ HP เปอร์เซ็นต์จบพร้อมนะครับ กล้าก่อนเลยละกัน ขออีกทีว่ะไหนๆเรามาแล้วคลิปวิดีโอเราคงไม่ได้ทำคลิปอัพตัวบ่อยๆนะมันคงเดือนละครั้งนะครับผมขอไปสุดเลยแล้วกันมาปานาก็ปานาเว้ย ไอ้สุด ขอเป็นพี่ๆสักวัน ขอเป็นพี่ๆสักวันเลยว่ะเดฟเปอร์เซ็นต์เท่านั้น พร้อมแล้วก็ไปครับ แชร์เลยคลิปนี้บอกเลยว่ามาแบบสุด มาแบบสุด ขอ 2,000 ไลค์อะ แบบตอนได้แสงมืดก็ฟินแบบนี้พอตอนไม่ได้ซึมมันซ่วมโอเค นะเรียบร้อยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยให้ผมมาแชร์เทคนิคในการทำอะไรดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ โอ้ยพอดีกว่าเพื่อนถ้าอยากได้เดี๋ยวค่อยไปใส่ที่ดวงจันทร์ละกัน
โอเค นี่มัน stat top 30
<laughs> สาธุ
stat พี่
ขอบคุณมากครับพี่ๆไปแล้วครับ